One, two, three, come on!
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Happy Example นะครับ วันนี้จะมารีวิวมูนผีจีนนะครับ เป็นตัวกันบินนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเก่งที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาตัวฟรีนะครับ ตัวฟรีก็จะมีมูลธนู มูลผีจีนนะครับ แล้วก็มูลอวกาศนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะโหดสุดนะครับ skill ที่1ครับ สร้างความเสียหาย 1,800 นะครับ โจมตีเฉพาะ unit บินนะครับ skill ที่ 2 สร้างความเสียหาย 1,800 เหมือนกันนะครับ โจมตีเฉพาะ unit บินนะครับ โอ้โหสอง skill นี่ตีเฉพาะ unit บินเลยนะครับ ไปดูใน stage หลักกันก่อนนะครับ stage หลักเราเล่นที่ด่าน 396 นะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ผีจีนครับ กระโดด นี่ครับ ตีบอสก็จะตีแบบธรรมดานะครับ เพราะว่า skill มันตีเฉพาะ unit บินนะครับ เดี๋ยวไปดูใน PVP กันดีกว่านะครับ หาทีมที่มีตัวบินนะครับ ทีมนี้ครับ มีเซลลี่ครับ เขาใช้มูลผีจีนด้วยนะครับ เป็นร่าง hyper นะครับ เดี๋ยวไปดูกันสิว่า เจ้ามูลผีจีนของเรา จะกันบินได้ไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ผมชอบตัวนี้นะครับ คือถ้ามีกบผมปั้นแม็กแน่นอนนะครับตัวนี้ มาแล้วครับ เซลลี่จะโดนสอยหรือเปล่าครับเซลลี่ นี่ครับ ตกเลยครับทีเดียว โอ้โห แต่เอ็ดเวิร์ดบินเราก็โดนสอยเหมือนกันครับเอ็ดเวิร์ด อ้าวเซลลี่ไม่ออกมาแล้วครับ รอเซลลี่มาก่อนนะครับ นี่ครับเห็นแวบๆนะครับ ใช้ได้เลยครับตัวนี้ครับ สอยทีเดียวตกเลยครับ ทีมแรกเอาชนะได้นะครับ เจอทีมนี้ไม่มีตัวบิน ไม่มีตัวกันบินด้วยนะครับ เอามีนะครับมูนดาร์คฮีโร่นะครับ แต่ทีมนี้โหดนะครับ มียัตเตอร์แมนวันนะครับ แม็กด้วยนะครับ คือถ้าไม่มีตัวบินมันก็ ช่วยทีมไม่ค่อยได้มากนะครับ คือช่วยไม่ได้เลยนะครับ คือมันยิงเฉพาะตัวบินนะครับ คือสายฟรีก็ จับได้ตัวธรรมดาก็ปั้นแม็กได้ง่ายนะครับ คือ ถ้าสายเติมก็ เน้นไปที่เจ้า เซลลี่หิมะนะครับ การบินสุดยอดนะครับตัวนั้น ถือว่าการบินได้ดีนะครับ แต่เป็น ธาตุมืดนะครับ ต้องใช้กบ hyper เท่านั้นนะครับ ปั้นแม็ก อ้าวแบบนี้เย่แล้วครับทีมเรา ก็ใครมีก็เอามากันบินได้นะครับ มูนผีจีน โหดใช้ได้นะครับ ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ชอบมากที่สุดนะครับ มูนผีจีน ก็แพ้แน่นอนครับ ดูไปแล้วรอบนี้ ก็มาเล่นให้เพื่อนๆดูกันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ลาไปด้วยความพ่ายแพ้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว